สียหายไว้ วันนี้เขาจะเอาของชิ้นนั้นมาคืนให้กับแก
นี่ จะมาคืนให้กับฉัน
จริง
ทำของ
นึกด้วยดีเถอะ
ทำของเสียหายเอาไว้
อืม
เมื่อตอนที่เรียนเพลงดาบเพลงทวนอยู่เนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวขอนึกก่อนไม่มีนะ
มี
ไม่มีนึกไม่ออกไม่เคยทำอะไรเสียไว้เลย
จริงไง
โอ้ฉันเนี่ยเรียบร้อยที่สุดแล้ว
แกแน่ใจใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
แน่ใจสิ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น
ฮะคุยกันก่อน
อะไรล่ะ
คุยกับใครเนี่ย
เราเหรอเป็นลิเกทีจ้ะ
อืม
ลิเกที ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเขาถามว่า มึง วันนี้กูจะเอาของที่มึงทำเสียหายไว้เนี่ยมาคืนให้กับมึง มึงเอาไหม แกบอกไม่เอาอย่างเดียวเลย
เอา แล้วไม่บอกไม่เอา แล้ว เป็นไรคุยคุยกันก่อน
ลิเกทีจ้ะ
หลายทีนะเนี่ย เออขอปรึกษาก่อนแล้วถ้าเกิดว่าฉันไปปฏิเสธเนี่ย ครูเขาจะฆ่าฉันได้เปล่า
โอ้ยไม่ฆ่าหรอกเขาก็ให้คนอื่นไป
แต่ก็จริงแต่ ฉันแสงข้าเมืองยืนยันได้เลยว่าฉันไม่เคยทำอะไรเสียหายเอาไว้
อ่าดังนั้นแกก็ลงไปคุยกับเขา
งั้นลงไปเจอได้เลยนะ
แต่อย่าลืมนะไม่เอา
ให้บอกว่า
ไม่เอา
ไม่ไม่ตายแน่นะ
ไม่ตายหรอก อาม่า
เรียกใคร
เรียกแก
ฉันคุยกับไอ้นัทอยู่เนี่ย
เอาไม่คุยกับมันเดี๋ยวมันนินทา
<laughs> ว่าไง
ฮะ นี่
มาหรือยัง
โน่นไง
อ๋อ มาได้แล้วเหรอฮะแหมมันน่าขายตายแล้ว
ไม่ครับครู เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหจะเอาด้ามตีซะด้วย
แต่เขาเมือง
ใจเย็นๆครับครู
เนี่ย ถามเรื่องผู้ชายเลย
อารมณ์ร้อนตลอดเลย
ตอนนี้ <coughs> อยู่บ้านข้า ไปซ้อมเพลงดาบเพลงทวน
ครับครู
ไปทำของรักของหวงที่ข้าเสียไว้ ตอนนี้เนี่ยพามาให้แล้ว พามาถึงที่ด้วย ถามสั้นๆเอาไหม
ครับ เออ
อ๋อไม่เอา
เอา อันนี้เอา
เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อุ้ย ว่าจะ อ๋อ ไม่ต้องลงมาแล้วนะ ผมขอโทษนะครับที่ให้รอนะ <laughs> พอดีว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าลิเกมันจะช้าไง ผมกลัวลิเกช้าเพราะผมเล่นเยอะ
มามามาเอามาแบ่งกันเร็วมา ช้าตรงขอโทษเขาเนี่ย
เฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องหรือไงวะ ตอนนี้มาอยู่บ้านข้า
ครับ
ไปเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน ตอนเนี้ย ทำของที่ข้ารักที่ข้าหวงที่ดูดเสียหายไว้
ครับครู
ตอนนี้พามาถึงที่แล้วเอาไหม
ไม่เอาครับ
กลับ มึงจะรีบไปไหน บ้านอยู่แค่นี้ไม่ไกลหรอกใจเย็น เข้าใจไหมเนี่ย พูดนี่คิดไปด้วยสิฮะ
ครับ
ตอนเองมาอยู่บ้านข้าเนี่ยไปทำของรักที่ข้าหวงที่สุดเนี่ยเสียไว้ตอนนี้พามาถึงที่แล้ว เอาไหม
เอ่อ ไม่เอาครับครู
กลับ พ่อเป็นเป็ดแล้วไงกลับกลับดูได้ ปัดโธ่
เขาไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาครับ
ยืนยันแล้วไม่เอา
ครับครู
ดี เมื่อมึงไม่เอา กูก็ยกให้
พูดอะไรอ่ะ
ฮะ
พูดว่าอะไร
บอกช่องแอร์
ช่องแอร์
มานี่ นี่ไง ของที่มึงทำเสียไว้ กูพามาให้แล้วไป
อะไรอะครับ พี่เพลิน พี่เพลินเองเหรอเนี่ยโอ้พี่ก็นึกไม่ออก พี่ก็คิดอยู่ว่าพี่ทำอะไรเสียขอกอดหน่อย คิดถึงมากเลย
นี่
อากอดกันเข้าอาซิอาจูบกันเข้า
เป็นไงบ้าง
อากอดกันเข้าอาซิอาจูบให้พอ
มึงเป็นบ้าอะไร ฮะ เพลงทั้งเอกเขากำลังกอดกันอยู่เนี่ยฮะ
เขาไปข้าไปกอดไปจูบกับคนอื่น
อ๋อเสียใจ
ข้าก็เสียใจร้องเพลง
โอ้จะเสียใจร้องอย่างนี้ไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงเสียใจมึงต้องร้องเพลงของยอดรัก
ยอดรัก
อ๋อ
โอ้ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยอดรักมะเร็ง
กูเป็นมะเร็งเอาร้องของสายยันก็ได้
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอีกล่ะ
เขาไม่ถูกกับยอดรัก
ไม่ถูกกันยังไง
เขาไม่เชื่อว่ายอดรักเป็นมะเร็ง
แล้วมึงจะร้องเพลงอะไร
เอาเอา เอาเพลงเอาเพลงแบบว่าใหม่ๆหน่อย
หืม เพลงอะไร
เอาสตริงสตริงนิดนึง
อ่าได้ เดี๋ยวเฮ้ยถอดเกงด้วยเหรอ
ไม่ได้ถอดก็ดึงขึ้น ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีสวัสดีประชดเว้ย อยู่เรียกนะ เรียกว่าที่เรียกบุดาบุดาอาเอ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 วะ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 เอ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 
เพลงนี้อ่ะ
แก่ตั้งนานไม่ได้ทักที
ไป
ครูดูอยากเต้นนะครับครู
เอ๊ะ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 
โอ้ย เอเอเอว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 
เฮ้ย ฟังนะ
ถึงว่าสิทธิ์รักน่าดูเลย
ลูกสาวกูมีคนเดียวยกให้มึง
ครับครู
แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดพี่เพลินต้องเสียน้ำตาและกลับมาหากู วันนั้นแหละคือวันตายของมึงจำไว้
ขอบคุณมากนะครับครู
ไป